ข้าช่วยเจ้าไม่ใช่เพื่อหวังผลตอบแทน หยุด <coughs> เพียงแต่ว่า มองเจ้าแล้วสบายตากว่าคนพวกนั้นก็แค่นั้นเอง ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ ข้าง่วงแล้วไปก่อนนะ องค์หญิงเป็นคนง่ายๆสบายๆซะจริงนะ เมื่อเปรียบเทียบกับคนเหล่านั้นในจวนอ๋องวี่ กลับเข้ากันได้ง่ายกว่า แกรก เจ้าไม่ควรคิดว่าตัวเองเป็นคนของอ๋องวี่ไปจริงๆหรอกนะ เอ๊ะ อย่าลืมนะ เจ้ามาเพื่อแก้แค้น เรื่องนั้นแน่นอนข้ารู้ดี แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่สุด เก็บมู่หวานชุนไว้เป็นกระดานหก จึงจะสามารถขยับเข้าถึงตัวเซิ่งหวินเฉิงได้ นั่ง <laughs> ทำไมนะ ไม่ทันรู้ตัวก็อธิบายให้เขาซะแล้ว บางครั้งคำพูดที่หลอกตัวเองและหลอกคนอื่นที่มากเกินไป ตัวเองก็เชื่อมันเองด้วย เอ๊ะ อะไรกัน ให้ท่านดูละครฟรีไม่เก็บเงินและยังพูดจาไร้สาระเสียขนาดนี้ ปึ้ง อิตาบ้า หากไม่ใช่เพราะนายส่งฉันเข้าจวน อาศัยความสามารถของฉัน ถึงตอนนี้ก็อาจจะมีความสุขอยู่ที่ไหนสักแห่งแล้ว ถ้าละครแสดงได้ดี ข้าจ่ายเงินแน่นอน ลุกขึ้น ถ้าแสดงผิดพลาดแล้วก็ เจ้าก็เตรียม เอาตัวเองเข้าแลกก็แล้วกัน เอ๊ะ ข้าจะไม่มาช่วยเจ้าเป็นครั้งที่สองอีกแล้วนะ ติ๊กตัก ผู้ชายคนนี้ ช่างดูยากจริงๆ วัดเทียนฉงวันรุ่งขึ้น ท่านย่า ตอนที่หวีเอ๋อส่งผักไปยังที่ว่าการอำเภอในชนบท ภรรยาของผู้ว่าให้อำพันแก่หวีเอ๋อและบอกว่าเป็นสมบัติของพุทธศาสนิกชน ลายน้ำเต้าบนวัตถุนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติซึ่งหมายถึงการให้พร วีเอ๋อให้ไต่ซือจื้อชิงปลุกเสกให้แล้วนะเจ้าคะ อ้ออย่างนั้นเหรอ หวังว่าสิ่งนี้จะมาพร้อมกับความเป็นสิริมงคลและอายุยืนให้กับท่านย่านะเจ้าคะ อ้อ นี่มัน นี่คืออำพันที่ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นลูกปัดนั่นเหรอ เจ้าเจ้าเด็กคนนี้ช่างเป็น ดูถูกเจ้าเด็กคนนี้ ที่โตมาจากชนบทเข้าแล้วจริงๆก็เห็นเห็นอยู่ว่าเป็นเทพแห่งความซวยที่ทุกคนหลีกเลี่ยงแต่กลับกลายเป็นขนมที่มีกลิ่นหอมไปได้ <laughs> เรียนไทไฟ ทั้งหมดพร้อมแล้วสามารถเดินทางกลับจวนได้แล้วเจ้าค่ะ อ้อ หวีเอ๋อเดี๋ยวเจ้านั่งคันเดียวกับข้านะ เราจะได้คุยกันต่อข้ายังมีเรื่องมากมายที่จะคุยกับเจ้า อ่าเจ้าค่ะท่านย่า มีแผนการแยบยลแบบนี้ก็อย่ามาโทษข้าที่จะไม่เก็บเจ้าไว้ในจวนอ๋องวี่ก็แล้วกัน จวนอ๋องวี่ เรือนเซิ่งเฉียนวี เกล็ก สองสามวันมานี้ได้อยู่กับบ้านเริ่มคุ้นเคยทุกอย่างแล้วใช่ไหม เนื่องจากเป็นบ้านเลยชินไปโดยปริยายจริงๆแล้วอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้สึกเหมือนอยู่บ้านเราเองนะเจ้าคะ เพิ่งจะกลับมาไม่นานอ๋องวี่ก็มาเยี่ยมด้วยตัวเอง ไปวัดเทียนฉงเที่ยวนี้นับว่าไม่เสียเที่ยวเลยจริงๆ
เป็นเช่นนี้ก็ดีแล้ว <laughs> ฟังจากไท่เฟยบอกว่า เจ้าช่วยตามหาลูกปัดที่วัดเทียนฉงที่ทำหายไป
มันยังเร็วเกินไปที่จะแสดงความสามารถ จิ้งจอกเท่านี้ สรุปว่าชมเชยด้วยใจจริงหรือว่าหยั่งเชิงกันแน่นะ ท่านพ่อ ฟุย วีเอ๋อบังเอิญสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติในเวลานั้น ด้วยความกังวลในความเสียหายต่อชื่อเสียงของจวนอ๋องวี่จึงพูดไม่ทันได้คิด วีเอ๋อไร้มารยาทขอให้ท่านพ่อลงโทษด้วยนะเจ้าค่ะ
เจ้ารักษาหน้าตาให้จวนอ๋องวี่ของข้า เจ้าเป็นเด็กที่ฉลาดและรู้ทันสถานการณ์ ข้ามีความสุขจริงๆที่ได้เป็นพ่อ <laughs> พ่อขอชมเชยเจ้า ช้าไปซะด้วยซ้ำ แล้วจะลงโทษเจ้าได้อย่างไรกันล่ะ ลูกรีบลุกขึ้นมาเถอะ อืม ควานหา นี่คือทรัพย์สินที่ได้รับจากการออกรบที่ชางตง เป็นการให้รางวัลจากพ่อในครั้งนี้
อ๋องวี่ไม่เคยให้รางวัลเป็นทรัพย์สินในการออกรบกับใครมาก่อนเลย ดูท่าว่าในที่สุดฉันจะได้ตั้งหลักมั่นคงที่จวนอ๋องวี่แล้ว มะมันเป็นของมีค่ามากขนาดนี้ วีเอ๋อชะไหนเลยจะกล้ารับไว้
เอาเถอะ ให้เจ้าแล้วก็เก็บเอาไว้เถอะ หลายปีที่ผ่านมานี้ ในฐานะพ่อที่มัวแต่ยุ่งอยู่กับศึกสงคราม ละเลยเจ้าไปบ้าง การกลับมาครั้งนี้ถือว่าเป็นการชดเชยให้เจ้าก็แล้วกัน
ขอบคุณท่านพ่อมากๆ ลูกสำนึกในบุญคุณของท่านพ่อและท่านย่าที่เอ็นดูข้า โห นี่นะ นี่น่าจะเป็นของที่ฮองเฮาชางตงพกติดตัว สนมผู้สืบทอดกับผู้สืบทอดอ้อนวอนขอมันไป เมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้เองเจ้าค่ะ คิดไม่ถึงเลยว่าท่านอ๋องจะให้คุณหนูมาจริงๆ พรุ่งนี้ตอนไปคารวะทักทายไทเฟย คุณหนูก็สวมแหวนอังคุดไปด้วยนะเจ้าค่ะ รับรองว่าสนมผู้สืบทอดกระอักเลือดแน่ๆเลยเจ้าค่ะ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ สิ่งนี้ก็ไม่ต้องสวมแล้วล่ะ ตวนเย่ เอาไปเก็บเถอะ เจ้าค่ะ ก่อนหน้านี้เซิงซินยาชอบปิ่นหยกขนนกยูงแต่กลับขอไม่สำเร็จ ไทเฟยคว้าโอกาสลงโทษชายาของอ๋องวี่ บัดนี้มู่หวั่นชุนอยากได้แหวนอังคุดหยกขาว ดูเหมือนว่าอ๋องวี่ก็คิดจะเขี่ยสนมผู้สืบทอดที่ไม่มีภูมิหลังคนนี้ออกจากตำแหน่ง ทำไมต้องเอาไปเก็บด้วยนะ ของดีๆใครก็อยากได้ คุณหนูสามของเรากลับไม่โอ้อวดเอาไปเก็บไว้เงียบๆแบบนี้ ใช้ของสิ่งหนึ่งเพื่อสร้างความขัดแย้งแล้วโยนมาที่ฉัน กลายเป็นหมากของแม่ลูกคู่นี้โดยไม่รู้ตัว แต่อยู่ในครอบครัวใหญ่ที่ต่างก็มีเล่ห์เหลี่ยม ใครบ้างล่ะจะไม่คิดหลอกใช้คนอื่น
ห้องหนังสือเรือนมู่หวานฉุน
ตรวจสอบถึงไหนแล้ว
พบร่องรอยของคงหมิงแล้วขอรับ นักฆ่าพลีชีพ ลูกน้องเซิ่งอินเฉิง จีซา
เก็บเขาไว้ก็เป็นหายนะ ข้าทิ้งไปเลย
ขอรับ หอประการจิตรกรรมเฉียงหนานห้องส่วนตัว องครักษ์ของยินหลีซิว ซิงอี จุเออ เอ้ย <laughs> ชนะ หากยังเอาชนะชิงอีไม่ได้ทางที่ดีที่สุด คือเจ้าต้องยึดกฎเดินเข้าทางประตู สักวัน ข้าจะชนะชิงอีให้ได้ ทางเจ้ามีข่าวอะไรบ้างนะ พี่ซีโอนย้ายทหารประจำการของเฉิงหนานแล้ว ดูเหมือนว่าเขากำลังเตรียมเปิดประตูเมืองต้อนรับพี่อยู่ <laughs> ขณะที่ข้ากำลังกลับก็ได้โอนย้ายกองกำลังทหารเฉิงหนาน นี่แสดงว่าเขาต้องการให้ข้าไปเสริมสินะ พี่สีเล็งผลการไกลจริงๆ เอ๊ะ อ๋อ จริงสิ พระสงฆ์คงหมิงที่หนีออกจากวัดเทียนฉงก่อนหน้านี้ ตามหาจนพบแล้วสินะ นอกจากพวกเราแล้วยังมีกลุ่มคนอื่นที่กำลังจับตามองเขาดูอยู่ ดูแนวโน้มต้องการที่จะฆ่าเขา หึ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ พวกเราก็ไม่ต้องลงมือเอง ให้คนถอนตัวกลับมาซะ ขอรับ พี่หก แต่ไหนแต่ไรไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้าน แต่ตอนนี้กลับสนใจผู้หญิงของโจรอ๋องอี้คนนั้นขึ้นมา ท่านน่าจะไม่ไปชอบนางเข้าแล้วหรอกนะ กึกหนิงเอ๋อหรือว่าช่วงนี้เจ้าจะว่างเกินไปซะแล้ว เออข้าข้าไม่ว่างเลย อ๋อใช่แล้ว พี่หก ได้ยินมาว่าในครั้งนี้ พี่หกได้ดาบหลิงเช่ที่ไว้ปกป้องกันตัวเองขององค์หญิงชิงหยวนมา อาวุธของผู้หญิงแบบนี้น่ะไม่เหมาะกับพี่หกหรอก มิสู้ ถึงอย่างไรก็เป็นอาวุธที่ยึดมาจากราชวงศ์ชิงหยวน มิสู้เก็บรักษาเอาไว้เป็นอย่างดีไม่ดีกว่าเลย ตระหนี่นัก เสียแรงที่ข้าช่วยทำเรื่องพวกนี้ ครั้งต่อไปข้าจะไม่สนใจเรื่องของพี่เซิ่งเฉียนอีอีกแล้วล่ะ ของสามส่วนในห้องเก็บทรัพย์สมบัติของเจ้าล้วนเป็นของที่ข้ายึดมาจากศัตรู เจ้าไม่เคยเสียเปรียบเลยไม่ใช่เหรอ เทศกาลร้อยบุปผาในเดือนหน้า ข้าจะเอาดาบหลิงเช่ไปเป็นของรางวัลสำหรับศิลปะการต่อสู้ หากเจ้าอยากได้ก็ต้องเอาชนะเซิ่งเฉียนหวีให้ได้ซะก่อน เซิ่งเฉียนหวีเหรอ เออ ข้าเคยลองทดสอบนางมาก่อนแล้ว ที่แท้นางไม่มีกำลังภายใน แถมยังไม่เป็นวรยุทธ์ พี่อย่าหาว่าข้ารังแกนางก็แล้วกัน เจ้าอย่าขี้โอนักเลย <laughs> ดาบหลิงเช่เป็นของข้าแน่นอน ฟิว จุง นายท่าน หน้าต่างบานนี้ ให้ลุงกุยคิดบัญชี เงินค่าสุราของเดือนนี้ก็รวมเข้าไปด้วย แล้วส่งไปยังจวนองค์หญิง นางน่าสนใจมากกว่าที่พรรณนาไว้ในรายงานลับซะอีก
ฮัดชิว <laughs> นี่ใครกำลังคิดถึงฉันอยู่นะ
เมืองหลวงเมืองเล็กที่งดงาม
<laughs> ว่ากันว่าเมืองหลวงรุ่งเรืองเฟื่องฟูได้มาที่นี่ตั้งนานแล้ว เอาแต่คลุกตัวอยู่ในบ้านไม่ได้ออกมาดูจริงๆจังๆสักที อะ คุณหนู คุณหนูเจ้าคะ ของพวกนี้ในจวนของพวกเรามีมากมายแล้วนะเจ้าคะคุณหนู ข้าไม่ได้คิดจะซื้อแค่อยากดูเฉยๆน่ะ <laughs> โถเอ้ยคุณหนูสาม อาวุธในคลังเก็บอาวุธของจวนอ๋อง ส่วนใหญ่เป็นอาวุธที่ท่านอ๋องยึดมาจากราชวงศ์ของแคว้นอื่นทั้งนั้น ของที่นี่ไม่มีคุณค่าพอให้คุณหนูดูหรอกนะเจ้าคะ เจ้าว่าในจวนอ๋องมีอาวุธหายากมากมายเช่นนั้นล่ะ อาวุธสมัยใหม่ ฉันเห็นมานักต่อนักแล้ว แต่อาวุธของราชวงศ์ในสมัยโบราณไม่ใช่ของธรรมดา ต้องขอชมซะหน่อยแล้วล่ะ เออ จะว่าไป คุณหนู คุณหนูไม่สนใจเครื่องประทินโฉม แต่พอพูดถึงเรื่องอาวุธ เหตุใดถึงสนใจมากยิ่งนักล่ะเจ้าคะ ก็จนอ๋องอี้เป็นโจรของแม่ทัพ เหตุใดข้าจะไม่สนใจเรื่องอาวุธล่ะ การมายังโลกนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะปากหวานก้นเปรี้ยว ไม่เหมือนกับการได้ต่อสู้จริงๆ สนุกกันกว่าเยอะ หากไม่ใช่เพราะเห็นใจเจ้าของร่างเดิม ฉันอาจจะไปเสียตั้งนานแล้ว
จับตัวเอาไว้
อ๋อ อ๋อ
ไอเด็กเวรบังอาจขโมยของข้าเหรอ เออ เอาของคืนมานะ ยังจับไว้แน่นไม่ยอมปล่อยอีก ตีให้ตายเลย
เออเออ ดูจากการหลบหลีกเด็กคนนี้น่าจะรู้วรยุทธ์ แต่ไม่ยอมโต้กลับ เป็นเด็กหัวแข็งที่มีความอดทนสูงมาก ก็แค่เด็กคนหนึ่งเท่านั้น พวกท่านตั้งสามคน หวังที่จะทุบตีเขาจนตายมันสมควรแล้วล่ะ
<laughs> เจ้าอย่ายุ่งเรื่องนี้จะดีกว่า ไอเด็กสารเลวคนนี้น่ะ ขโมยขนมแป้งทอดไปสามชิ้น แถมยังทำให้พวกเราเสียเวลาขายของไปครึ่งวัน หากเจ้าชดใช้มาให้สิบตำลึง พวกข้าก็จะไปเดี๋ยวนี้เลย
ขนมแป้งทอดชิ้นละสามอีแปะ คิดตั้งสิบตำลึงเชียวล่ะ เช่นนั้นเหตุใดพวกเจ้าไม่ไปฉกชิงซะเลยล่ะ
ถ้าไม่ให้ก็อย่ามายุ่ง ไสหัวออกไป
อะ ราคาขนมแป้งทอดของเจ้ามันหลอกลวงผู้คน มับ
เออ
หลิงหลงจ่ายเงินให้เขาหนึ่งตำลึง
นางสารเลวกล้าลงมือกับข้าอย่างนั้นเหรอ น้อย
สามหาว คุณหนูของข้าเป็นถึงบุตรีของจวนอ๋องอี้เชียวนะ
ข้าไม่สนว่าเจ้าเป็นคนตระกูลใด จับพวกนางไว้เดี๋ยวนี้ ถือว่ามีจวนอัครเสนาบดีสนับสนุน แม้แต่คุณหนูจากจวนอ๋องวี่ก็กล้าลงมือเช่นนั้นเหรอ พี่ชายที่เกิดจากอนุภรรยาหวาแห่งตระกูลอัครเสนาบดีลี ถึงกับลงมือกับคุณหนูสามของจวนอ๋องวี่ ละครสนุกสนุกฉากนี้ข้าสนใจอยากดูซะแล้วสิ <laughs> อันที่จริง จนถึงวันนี้แล้วอ๋องวี่กับอัครเสนาบดีหลี่ยังฟาดฟันกันในราชสำนักอยู่เลย เพื่อเห็นแก่หน้าของผู้สูงศักดิ์ท่านนี้ วันนี้ช่างมันเถอะพวกเราถอย
มีคนคนนี้อยู่ในความทรงจำของเจ้าของร่างเดิม องค์ชายฉุนหวัง ยินหลีจิน น้องชายคนที่เก้าของฮ่องเต้นั่นเอง ตอนอายุสิบห้าปี เป็นผู้นำกองทัพเข้าปราบปรามผู้รุกรานแคว้นลู่หยวน จึงมีชื่อเสียงตั้งแต่นั้นมา
ช่วยเจ้าจากวงล้อมแล้วแม้แต่คำขอบคุณสักนิดก็ไม่มี มีหน้าเล่าสนมจือถึงได้แผลงฤทธิ์ไปทั่ววังหลัง ที่แท้ตระกูลของจวนอ๋องวี่สอนกันมาแบบนี้นี่เอง
ขอบคุณองค์ชายฉุนหวัง
เจ้ารู้จักข้าด้วยเหรอ
ก็ไม่เชิงนะเจ้าคะ แค่ได้ยินมาเยอะเท่านั้นเอง คนที่ใส่ชุดสีขาวได้สง่างามดุจดังเทพเช่นนี้น่ะ ก็น่าจะมีแค่องค์ชายฉุนหวังคนเดียวเท่านั้น
<laughs> น่าสนใจนะ เพิ่งกลับมาไม่กี่วันก็รู้จักข้าขนาดนี้แล้ว เจ้าคงไม่น่าจะชอบข้าเข้าแล้วหรอกนะ
บุคคลสูงส่งอย่างองค์ชายฉุนหวัง ใช่ว่านึกจะชอบก็ชอบได้ซะเมื่อไหร่กัน ด้วยที่บิดาเป็นแม่ทัพ จึงเป็นเรื่องธรรมดาที่ข้าจะได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับองค์ชายฉุนหวังราชาแห่งสงครามมาไม่น้อยนะ ชอบกับแม่แกนะสิ <laughs> เอ๊ะ เดี๋ยวสิ เซิ่งเฉียนวีเพิ่งกลับมาเมืองหลวง หากไม่นับวัดเทียนฉง นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ออกมาทำไมเขาจึงรู้จักได้
เจ้าพูดเช่นนี้ข้ากลับรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย ความจริงแล้วข้าสนใจในตัวเจ้ามาก
ในความทรงจำของเจ้าของร่างเดิม ยินหลีจินมักชอบหยอกล้อสาวๆ ไม่รู้ว่ามีผู้หญิงสักเท่าไรที่หลงเสน่ห์รูปร่างหน้าตานี้ของเขาได้ตกอยู่ในสภาพที่น่าสงสาร ข้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับความชื่นชอบจากองค์ชาย อาจเพราะเติบโตในชนบททำให้มีนิสัยที่รักอิสระและดื้อรั้นกว่าหญิงสาวที่สง่างามอยู่ไม่น้อย จึงทำให้องค์ชายรู้สึกสดชื่นก็เท่านั้นเองเจ้าค่ะ
ที่แท้ก็ฉลาดไม่เบา ข้ายิ่งรู้สึกว่าชอบเจ้าเข้าแล้ว แต่น่าเสียดาย ช่างเถอะ ข้ายังมีกิจธุระที่ต้องไปทำ ของขวัญขอบคุณเจ้า ค่อยมาเอาวันหลังนะ
แต่น่าเสียดาย นี่ก็หมายความว่าเขาบังคับเราไม่ได้ด้วยเหตุผลบางอย่างอย่างนั้นเหรอ คุณหนูและเด็กคนนี้ อาหารที่เจ้ากอดไว้พวกนั้นกินไม่ได้แล้วนะ มันเปื้อนดินซะแล้ว เจ้าเอาอันนี้ไปก่อนเถอะ
เออ
เจ้าชื่อว่าอะไร และครอบครัวของเจ้าล่ะ
ข้าชื่อไข่หมาไม่มีครอบครัว แต่ว่า ใช้ภาษามือ
เอ๊ะ ถึงแม้ว่าสุนัขเหล่านี้ผอมจนหนังหุ้มกระดูก แต่กลับได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี ในค่ายฝึกอบรม สายลับในชาติที่แล้ว ทีมเขี้ยวหมาป่าเชี่ยวชาญการฝึกสุนัขทหาร เด็กคนนี้ดูเหมือนกัปตันทีมในตอนนั้นจริงๆ ถ้าให้เจ้าไปจวนอ๋องวี่กับข้าเจ้าจะเต็มใจหรือไม่?